มาออกแล้ว ขณะนี้ สิรินำทรัพย์เป็นตัวนำคู่กับเพชรพัชรี ไปสี่เพชรพัชรีเป็นตัวนำเก็บตะวันเป็นตัวที่สองสิรินำทรัพย์ที่สาม ถัด ไปเป็นสาวอัมพวาดาวคะนอง ที่โค้งไปสามขณะนี้เพชรพัชรียังเป็นตัวนำเก็บตะวันเป็นตัวที่สอง สามภวาที่สามถัดไปเป็นดาวคะนอง โค้งไปสิบอกทางตรงขณะนี้ เพชรพัชรียังเป็นตัวนำดาวคะนองเป็นตัวที่สองเก็บตะวันที่สามสาวอัมพวาที่สี่ ขณะนี้สาวอัมพวายังเป็นตัวนำดาวคะนองเป็นตัวที่สองเก็บตะวันที่สามขณะนี้เพชรพัชรียังเป็นตัวนำสร้างฝันเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งเพชรพัชรีหมายเลขสองกชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดหกสองวินาที สร้างฝันหมายเลขหนึ่งกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีห้าจุดสองหกวินาที ดาวคะนองหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีห้าจุดสามเจ็ดวินาทีสาวอัมพวาหมายเลขสองชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีห้าจุดเจ็ดศูนย์วินาที